เฮ้ยนายน่ะ
นายอีกแล้วเหรอวะ
ว่าไงกันไม่ได้เจอกันนานนี่ที่ฉันมาหานายก็เพราะว่าฉันน่ะมีเรื่องจะจะให้นายช่วยนิดหน่อยนะ
เออได้เลย เดี๋ยวฉันไปช่วย ว่าแต่นายมีเรื่องอะไรฉันช่วยล่ะ
นายคงจะจำไอ้เจ้าหน้าดำคร่ำเครียดที่มันอยู่ในกลุ่มของฉันได้ใช่ไหมไอ้เจ้านั่นน่ะนะมันถูกจับไปโดยร่างโคลนของนายแล้วก็เพื่อนๆของร่างโคลนของนายนะ
นายจะให้ฉันไปช่วยเรื่องนี้สินะ ก็ฉันบอกเลยนะว่าร่างคนของฉันนะมันก็ไม่ธรรมดาเท่าไหร่อะนะ เพราะฉะนั้นฉันว่าไปกันแค่สองคนก็น่าจะไม่พอหรอกน่าน่าจะต้องไปหาคนมาช่วยเพิ่มอะนะ
อ๋อเรื่องคนไม่พอนะไม่ต้องห่วงหรอกฉันน่ะมีเจ้าเลดอายเจ้าหน้าแหวงแล้วก็อีกคนนึงก็เจ้าปั้นจากจักรวาลปั้นเอ็นโอเคนะฉันเอามันมาด้วย
โอเค ถ้างั้นก็เราไปกันเลยก็แล้วกัน อ่า Ham ทำอะไรสักอย่างสิ
เฮ้ยไอเลดอายทำไมมันกระจอกจังวะเอ็งยังเหลือความเก่งอยู่ไหมเนี่ยถามจริง
เออท่านครับผมคิดว่ามันน่าจะมีเฟสสองนะท่านควรจะดูให้ดีๆก่อนนะครับ
โอเค เจ้าหน้าดำคำเครียดก็น่าจะอยู่ที่เดิมใช่ไหมใครก็ได้ไปเช็คมันหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนแล้วนี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเจ๋งดีนี่หว่า
อ่ะใครก็ได้ไปหยุดมันก่อนมันกำลังจะทิ้งตัวเป็นระเบิด
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวทางนี้ฉันจัดการเอง แล้วก็ใครก็ได้คอยไปป้องกันเจ้าหน้าดำก็เครียดด้วยเผื่อมันหนี
เอาล่ะในเมื่อเจ้าลูกน้องของแกน่ะมันตายไปแล้ว แถมคนบาดเจ็บเนี่ยยังมีเพียงแค่คนเดียวและบาดเจ็บน้อยด้วยดังนั้นใช้แผน B จัดการไอ้เจ้าหอส่งสัญญาณนั่นไปเลย เอาละปั้นกดระเบิดนะซะถ้าแกน่ะไม่อยากให้จักรวาลของแกน่ะโดนลบ ส่วนไอ้เจ้าหน้าดำคร่ำเครียดก็ทิ้งมันไว้อย่างนั้นแหละ
นี่กูอยู่ที่ไหนเนี่ย
สวัสดีนะไอ้เหี้ยปันฉันมีภารกิจบางอย่างที่อยากจะให้นายทำนะ
ภารกิจอะไร
นายจำได้ใช่ไหมเรื่องที่นายจักรวาลของนายเนี่ยจะโดนลบจากไอ้เจ้าบอสนั่นนะนายจำเป็นที่จะต้องฟังเจ้าบอสนั่นทุกๆอย่างตามที่มันสั่งฉันน่ะมีวิธีนะวิธีที่ทำให้นายนะไม่ต้องฟังเจ้าบอสนั่นแถมไม่ต้องโดนลบจักรวาลด้วย
แล้วถ้าเกิดฉัน ไม่ทำตาม เจ้าบอสนั่นล่ะแล้วหักหลัง
ก็นั่นแหละวิธีที่ฉันน่ะอยากจะให้นายทำฉันน่ะเป็นเพื่อนกับไอ้เจ้าบอสนั่นในสมัยที่มันยังไม่ชั่วร้ายนะก็ตอนนั้นมันก็ไม่ได้นิสัยดีอะไรมากเท่าไหร่หรอกเอาล่ะสิ่งที่ฉันอยากจะให้นายทำก็คือการหักหลังเจ้าบอสนั่นแล้วก็ไปอยู่กับไอ้กลุ่มของพวกกันซะพวกกันน่ะมีของที่ดีกว่ามีอะไรอะไรที่ดีกว่าให้กับนายนายน่ะควรจะสลับฝั่งซะนะ
นายแน่ใจเหรอ
นายไม่เชื่อใจฉันงั้นเหรอ
ฉันเชื่อใจนายได้แต่อย่าให้ให้จักรวาลของฉันโดนลบก็
ความปรารถนาของนายใช่ไหมโอเคงั้นฉันยอมรับ จงทำตามสิ่งที่นายควรทำซะ
เอาล่ะภารกิจเสร็จสิ้นพวกเรากลับกันได้
แล้วเราต้องทำภารกิจอะไรต่อหรือเปล่าครับ
อ๋อ ตามแน่นอนอยู่แล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้หรอก
ฉันว่าตอนนี้คงทำได้อย่างเดียวก็คือการยอมรับความจริงอะนะ นายจะไปดูเจ้าพวกนั้นก็ได้นะ เดี๋ยวฉันบอกหัวหน้าให้
โชคดีนะที่ฉันโดนระเบิดไม่แรงมากก็แค่กระเด็น แต่ว่าคนอื่นๆจะเป็นยังไงบ้างไม่รู้ เอ๊ะ แล้วนั่นใครนะ <coughs> ผู้รอดชีวิต <coughs> คนอื่นงั้นเหรอ
นายเองก็น่าจะเป็นลูกน้องของไอ้เจ้าบอสนั่นสินะ นายเองก็คงจะเหมือนกับเจ้าพวกก่อนหน้านี้นั่นแหละ และถ้านายอยากรู้ว่าฉันน่ะรู้ได้ยังไง ฉันน่ะกระโดดไปฟันเจ้าลูกตานั่นและฉันน่ะก็ยืนอยู่บนหอส่งสัญญาณด้านบนสุดทำให้ฉันน่ะเห็นพวกนายยังไงล่ะ นายยืนอยู่กับเจ้าบอสนั่น และนายก็ถือปุ่มกดระเบิด นายคงจะเป็นคนที่ระเบิดเพื่อนๆของฉันงั้นสินะ ถ้างั้นก็ฉันจะไม่เก็บนายไว้หรอกนะ ฉันจะระเบิดหน้าแกบ้าง
โอ้ย ต้องหน่วยนี้มายี่สิบกว่าปีแล้วมันยังไม่สามารถจัดการไอ้เจ้าบอสนั่นได้อีก เฮ้ย เออจะว่าไปไอ้เฮลิคอปเตอร์ที่ฉันส่งไปเพื่อจะไปช่วยผู้รอดชีวิตนี่ มันไปถึงไหนแล้ววะ ทำไมมันกลับมาช้าจังเลย อ้าวล่ะ คนคุมเฮลิคอปเตอร์ผ่านทางวิทยุสื่อสารนี่รู้สึกว่าจะเป็นเจ้าอ้อไอ้นี่อีกละ เฮ้ยทำไมต้องเป็นไอ้ดอนด้วยวะ แม่งคุยด้วยยากอีก น่าล่ะฉันต้องเดินไปหาดอนสินะที่ชั้นสอง ไอ้ดอนแม่งหายไปจากห้องอีกแล้วเหรอวะเนี่ยอ๋อ กูจะต้องแจ้ง เฮ้อเรื่องมันให้กับหัวหน้าอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้แม่งโคตรน่ารำคาญเลยมันครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะที่แม่งหายออกไปจากห้องโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเนี่ย ว้าว แล้วตอนนี้ที่ทุกคนเขาก็กำลังทำงานกันอยู่ฉันไปแจ้งไม่ได้ แล้วก็หน่วยต่อสู้อะไรต่างๆนานาก็กำลังทำงานอยู่ อ้าโคตรเยี่ยมเลย โอเค คนที่อยู่ในเครื่องบินที่ฉันส่งไปรู้สึกว่าจะตายกันหมดแล้วสินะ น่าจะเป็นฝีมือของไอ้เจ้าบอสนั่นน่ะ เออเหรอทั้งนั้นก็รู้สึกว่าฉันน่ะจะต้องไปออกโรงเองแล้วสินะ อ้าวเหรอต้องไปเตรียมของ เอาจริงดิให้ว่าดีๆกันหน่อยก็ไม่ได้เหรอวะ เอ๊ะได้ประมาณนี้ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะถ้างั้นก็ออกไปตรวจตาข้างนอกเลยดีกว่า รู้สึกว่าหน่วยอื่นเนี่ยจะเอารถไปแล้วด้วยสินะ เฮ้ยนี่มันวันอะไรของกูวะเนี่ยโอเคเดินเท้าไปก็ได้ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้รู้สึกว่าจะสามารถจับสัญญาณของหน่วย A T H หรือกลุ่มของบอสได้รู้สึกว่าจะเป็นรูปแบบพลังของดาร์กกับเจ้าปันงั้นเหรอมันกำลังต่อสู้กับใครหรือว่ามันกำลังสู้กันเองกันแน่นะเจ้าบอสอินเทียนี่ทำให้เราไขว้เขวงั้นเหรอ มันเริ่มพัฒนาขึ้นทุกวันแล้วสิ เอาล่ะฉันจะต้องไปต่อ นายยังเออโอเคอยู่ใช่ไหมก็ยังไหวอยู่นะว่าแต่คนที่มันใส่เสื้อสีเหลืองชื่อว่าปั้นนี่มันเป็นใครแล้วทำไมมันถึงต้องสู้กับนายแล้วนายทำอะไรอะ
ก็ตอนที่ฉันสู้กับเจ้าลูกน้องของเลดไอก็ฉันน่ะกระโดดขึ้นไปฟันเจ้าลูกน้องของเลดไอแล้วฉันน่ะก็ยืนอยู่ที่หอส่งสัญญาณด้านบนสุดเลยคือบนหลังคานั่นแหละแล้วฉันก็เห็นว่าเจ้าปั้นน่ะมันถือปุ่มกดระเบิดอยู่แล้วมันน่ะก็อยู่กับกันอีกคนนึงซึ่งรู้สึกว่าอาจจะเป็นตัวปลอมก็ได้หรืออาจจะเป็นการในจักรวาลอื่นหรืออาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะและมันก็อยู่กับลูกน้องของบอสคนอื่นด้วยแสดงว่ามันน่ะอาจจะเป็นลูกน้องของเจ้าบอสก็ได้
แล้วเราจะเอายังไงกันต่อล่ะพวกเราจะเดินทางไปที่ไหนหรือว่าพวกเราจะทำอะไรตอนนี้ถ้าเราจะไปบุกเจ้าพวกบอสก็น่าจะไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่เพราะตอนนี้พวกเรายังฟื้นฟูกันไม่เต็มแถมได้รับบาดเจ็บเพิ่มอีกด้วย
อ่าผมเจอกระดาษแผ่นหนึ่งครับเขาเขียนว่าจงเดินทางไปหาหน่วย A A T H ซะพวกเขาช่วยได้จงเก็บกระดาษนี่เอาไว้นี่จะช่วยนำทางพวกนายจากปั้น
ถ้างั้นก็หมายความว่าพวกเราจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปหาหน่วย A A T H ใช่ไหมแต่เราจะแน่ใจได้ยังไงล่ะว่าหน่วย A A T H น่ะไว้ใจได้ สำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้นะว่ามันมีอะไรซ่อน แต่ผมขี้เกียจใส่ว่ะ